โอเคฮะเพื่อนๆก็ ตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้กะจะซื้อแพ็คพวกนี้หรอกนะจริงๆผมจะซื้อแค่899นะครับเพราะว่ามันโผล่มาก็ซื้อหน่อยนะแพ็ค5ดาวแท้มันไม่ได้มีมาขายบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยเติมบางทีก็เอาเป็นชุดใหญ่ไปเลยนะครับผมก็จัด899กับ 3,700 มาทั้ง3แพ็คเลยนะฮะก็ยอดเติมก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับเฉพาะแพ็คนี้นะเฉพาะแพ็คนี้นะครับไม่รวมกับ scroll ที่ผมมีอยู่ในตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะกดรับ scroll ที่ซื้อมาเมื่อกี้ก่อนนะครับผม ก็5ดาวแท้ครับผมการันตีได้มา12ใบนะครับเหรียญ EXP 70,000นะครับเพชร 18,000 นะฮะอันนี้ก็เป็นแพ็คที่เคลียร์หอคอยนะครับชั้น150ชั้น200นะครับผมแล้วอันนี้ก็แพ็คตัวหลักเวลถึง60นะ ก็สำหรับใครที่วางแผนไว้จะเติมนะฮะก็เก็บเงินไว้ก่อนที่จะไปไต่หอหรือทำให้ตัวเวล60นะครับไม่งั้นก็ต้องรีบเติมนะครับผมเพราะว่าแพ็คมันโผล่มาแค่2วันเท่านั้นเอง48ชั่วโมงนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเปิดกาชากันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เปิดนะเพราะว่ายังไม่มีมูดอะรู้สึกว่าดวงยังไม่มานะเพราะงั้นก็เดี๋ยวจะเปิดที่หลังนะครับก็จะขอตัดไปตอนเปิดกาชาแทนนะฮะก็อันนี้ก็เป็นสภาพตู้ของผมนะครับ ขอทวนอีกรอบนะก็มี scroll การันตี5ดาวนะครับ20ใบนะ scroll Legendary นะครับ3ธาตุธาตุละ2ใบนะครับผมแล้วก็ scroll Legendary 48ใบนะฮะมาเรามาดูตรงพรแห่งแท่นบูชานะครับผมไม่ได้ล็อกไว้เลยนะเพราะว่าเอาตรงๆเลยคือผมลุ้นตัวแสงมืดนะครับผมส่วน arc แสงที่มีติด ID มาเนี่ยผมก็จะไม่ใส่เข้าไปนะเพราะว่ายังไงก็ยังไม่ปั้นเร็วๆนี้นะครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะตอนนี้อยากได้ตัว5ดาวหลายๆตัวมาเอาไว้แบบเวลาจะใช้งานอะไรเงี้ยผมก็ค่อยมาใส่เพิ่ม rate ทีหลังนะครับผมตอนนี้ก็เปิดแบบสุ่มๆไปก่อนถ้ามันจะซ้ำมาก็ถือว่าเป็นดวงของมันแล้วกันนะฮะเริ่มที่ scroll ธาตุก่อนแล้วกันครับผมเพราะว่าเรียงจากต่ำไปสูงแล้วกันนะก็เป็นธาตุไฟนะครับมีน้อยสุดนะก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมไปลุย scroll ธาตุไฟ10ใบครับไป เรียบร้อยอ่ะ4ดาวมาตัวหนึ่ง โอ้ได้พีชไฟครับดีเลยเอามาอัพไอ้นี่นะ อัพอเวกนะครับผม scroll ไฟ10รอบ ต่อเนื่องฮะ ไม่แตกนะยังดีมันยังให้4ดาวลิดไฟครับผมยังไม่มีนะตัวใหม่ โอเคก็กดเปิดไปเลยนะครับทีละใบไป3 4 5มีเสียงกริ๊งเมื่อกี้นึกว่ามีอะไรต่อไปนะครับก็ scroll ธาตุน้ำนะครับผม ลุย ไม่แตกฮะ4ดาวมีไหม ไม่มีเงียบกริบ ฮาปี้กี่ตัวนะ <laughs> ต่อเนื่องฮะ ไม่แตก werewolf น้ำ แตกเรียบเลยฮะรวมกับ scroll ไฟก็ประมาณ50กว่าใบแล้วนะอีก5ใบก็เป็น60นะครับผม อุ้ยลิตรน้ำว่ะ2 3มันจะไม่แตกจริงดิเฮ้ยอันนี้มีแสงตอนเปิดมีแสงตอนเปิด ความเชื่อล้วนๆ60ใบผ่านไปแล้วนะฮะสกอร์ไฟกับน้ำนะเหลือธาตุลมนะครับ37ใบมันเจ็บๆวะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะ ไม่มาเลยเหรอพ่อ4ดาวอ่ะเอ้ย5ดาวอ่ะ5ดาว <laughs> ไม่เอา4ดาว เงียบกิ๊บ โอ้โหเจ็บปวดนะฮะ7ใบ7ใบ ขอข้ามไปเลยนะตรงเนี้ย เฮ้ยแมมมอสว่ะ แมมมอสลมพอใช้ได้นะครับไต่หอธาตุได้นะแต่จริงๆเพนกวินก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มัน4ดาวทั้งคู่นะ <laughs> ยังไงดี เอา scroll regen ธาตุก่อนแล้วกันเนาะ เรียงจากลมไปไฟบ้างนะครับผมเมื่อกี้เราเรียงจากไฟน้ำลมมา เอ้ยแมวลมใช้ได้ใช้ได้อันนี้ได้อันนี้ดีอันนี้ดีตัวอะไรก็ได้อะเอา5ดาวอะ เงียบกิ๊บเลยต่อไปธาตุน้ำ ฮาปู้ ฟ้าสีม่วงมันเป็นยังไงวะมันผ่านไปนานมากแล้วนะเพื่อน โอ้โห ใบนี้น่ะ ก็ไม่มา <laughs> อินเฟอร์โนมาทุกท่านเลยปะเนี่ย <laughs> เจ็บว่ะมาต่อที่ scroll regen นะครับผมรวมทุกธาตุนะตัว scroll นี้ก็มีลุ้นแสงมืดอยู่นะครับ 0.0021% นะก็ น้อยแต่ก็ดีกว่าที่มันไม่มีนะลุ้นแสงมืดนะครับผมว่าจะออกไหมนะครับผมอยากได้คีแสงนะฮะอยากได้คีแสงออราเคิลมืดเอ้ยไม่ใช่คีแสงกับจินมืดนะครับผมมาใบแรกครับจาก49 werewolf ลม เพนกวินลม ไม่ต้องมาก็ได้เมื่อกี้แค่พูดเฉยๆไม่ได้เรียก โอ้โห โอ้โหเรียกเพื่อนมาเหรอ อีก45ใบครับผม scroll legend นะ ไม่ต่างกัน มีแต่พวกแบบ พวกหมาป่า เกลือจริงครับผม เพื่อนฟ้าม่วงให้หน่อย แมวลมโอเคดีครับแมวลมขอบคุณครับอีก7ใบนะเราจะได้การันตี5ดาวอีกใบนะฮะ แมมมอสซ้ำ ฟ้าสีม่วงมันเป็นยังไงวะทุกคน แม่มดไฟไม่ได้ใช้นะฮะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวไรตัวไร ตัวไร ผัวน้ำปะเนี่ย เอ้ยคิเมล่าน้ำ คิเมล่าเก่งทุกธาตุนะครับผมโอเคอย่างน้อยก็มาแล้วตัวแรกนะครับผม5ดาวตัวแรกนะครับคิเมล่าน้ำนะครับผมหลังจากที่กระหน่ำไปโอ้กี่ใบอะเหลือกี่ใบเนี่ยจาก49อะ scroll legend นะครับถ้านับแค่ไอ้ scroll legend ธรรมดานะ12ใบ เจ็บอันนี้ยังไม่คุ้มนะยังถือว่าเจ็บอยู่นะครับเจ็บมากด้วยนะครับผมมาต่อกันถ้าแบบ49ใบนี่ได้สัก 3-4 ตัวก็โอเคละนะฮะ rate 10% นะ ไปต่อ อีก3ใบแล้วได้การันตี5ดาวนะครับผม ขออีกขออีกขออีกขอ5ดาวอีก5ดาวอีก แมวไฟนะฮะใบนี้ถ้าเรากดเราจะได้การันตี5ดาวอีกใบหนึ่งนะครับไปะ โอ้ไม่แถมเลยอ่ะ พีทน้ำ รับมาก่อนนะการันตี5ดาว1ใบนะครับผมเป็น21ใบนะที่เรามีอยู่ ถ้า49ใบมันได้ตัวเดียวทำไงเนี่ย รัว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  เฮ้ยฟ้าผ่าแรงๆ โอ้มันเหลือกี่ใบเนี่ยโอพีทน้ำมาอีกแล้ว29แล้วครับผ่านไปแล้ว20ใบนะครับผมมาตัวเดียว rate scroll legend นี่ยับจริงฮะน่ากลัวมาก ลิดน้ำ คลิปมันจะจบแบบเร็วๆอย่างนี้จริงเหรอไม่มีให้ตื่นเต้นเลยมันจะเนิบๆอย่างนี้อ่ะอีก22ใบนะครับผม โอ้โหเลท 10% มันติดยากจังอ่ะ มากระบอนน้ำ พอแล้วเพื่อนมาเถอะ ฟ้าม่วงให้เห็นหน่อยนะ ฟ้าม่วงให้เห็นบ่อยๆหน่อยครับผม4ดาวรัวๆเลยฮะ อ๋อเหลือกี่ใบ17ใบ เดี๋ยวว่าค่อยว่ากัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกตัวแล้ว5ดาวมาแล้วตัวที่2ครับผม ตัวอะไรเอ้ย
嵐が来るぞ。
ท่านอะไรเนี่ยท่านลม โอเคได้ผัวลมนะครับ ซิ้วลมผัวลมนะตอนแรกนึกว่าธาตุแสงตกใจหมดเลยก็น่าจะพอใช้ใน พวกหออะไรพวกนี้ได้นะครับตามสถานการณ์นะไปต่อเหลือกี่ใบเหลือ16ใบครับผม33ใบได้5ดาว2ตัวนะฮะก็ถ้าตามเรท16ใบนี้ผมต้องได้อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาแค่นี้ก็ได้เอา3ตัวก็ได้อ่ะ werewolf ไฟ เพนกวินน้ำ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาเร็วรอบนี้มาเร็ว มาแล้วครับตัวที่3
節操が汝を守ろう。
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง เอ้ยโอ้บิสมองน้ำครับผม มาปกป้องข้าเลยพี่ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ <laughs> ขอเก็บไว้ก่อนนะครับผมมาแล้วครับตัวที่3ครับบิสมองน้ำ3ตัวแล้วนะ3ตัวนะเพื่อนๆช่วยผมนับด้วยนะฮะ เหลืออีก13ใบมาขออีกตัวไปขออีกตัวขออีกตัว ไม่มาไม่มาไม่มา กิฟฟอนไฟ ขอตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง อีกตัวเดียวตัวเดียวพอตัวเดียวพอสกอร์ลีเจนน่ะขอตัวเดียว กี่ใบครับเหลือกี่ใบเหลือ7ใบนะครับผม7ใบ7ใบ โอ้โหไม่ออกให้เลยครับเพื่อน พี่ครับ3ใบสุดท้ายครับขอตัวเดียวครับตัวเดียวขอตัวเดียวจริงๆ ตัวเดียวพอโอ้โหผีน้อยโอ้โหผีน้อย พี่น้อยอีกแล้ว โอเคครับสกอร์เจนใบสุดท้ายครับผมไปเลย แตก นักรบพูดเดี๋ยวผมเปิด scroll ส้มแบบตู้นี้แล้วกันให้มันได้ scroll legend มาอีกใบนะเราจะได้ scroll 5ดาวนะครับผม มาให้อีก40โลอันนี้แถม มา40โลไป โอ้โห20ครับผม โอ้โหสีดาวมา แมวไฟกับพีทไฟมาโอเคครับยังดียังดีพีทไฟมายังดี30โล เฮ้ยโกเลมแสงมืดอ๋อโกเลมแสงแฟงเก้นมืดแล้วก็มัมมี่มืดนะโอ้ยโกเลมแสงสวยว่ะ เอ้ยเผลอเผลอ10 โลสุดท้าย โอเคไม่เผลอให้เลย โอเครับมาครับ scroll legend นะครับผมโอเคใบสุดท้ายมา แตก อาเฮฮาปุไฟนะครับผมทีนี้ก็ผมเปิด scroll legend ครบ2รอบแล้วนะครับการันตีนะก็ได้ scroll 5ดาวแท้มาอีก2ใบนะครับผมเป็น22ใบนะ อันนี้คือไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับเรามี scroll การันตี5ดาวแท้22ใบนะครับผมเราลุ้นแสงมืดได้นะครับ 0.02% ตัวหลักเป็น 1.3% นะครับก็ มีโอกาสออกแสงมืดที่ค่อนข้างจะเยอะที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมสาธุแสงมืดสักตัวของแสงมืดสักตัวตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับผมโอเคครับก่อนที่ผมจะกด scroll การันตี5ดาวนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้คลิปเจ็บๆเกลือๆแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเพราะว่าผมก็ปกติไม่ค่อยเติมเกมอยู่แล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็รบกวนขอเป็น Subscribe นะครับผมก็เพื่อเป็นกำลัง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคมาลุย มาเลยมาเลย การันตี5ดาวใบแรก เฮ้ย โจ๊กลมเหรอ โจ๊กลมครับผมตัวแรก เฮ้ยตัวที่4นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้5ดาวทั้งหมด25ตัวนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่4ต่อไปนะครับผม มา ตัวที่5 5ดาวตัวที่5
友達が私たちを守ってくれる。
สหายของข้าจะคอยปกป้องทุกคนอ๋อล่มไฟน่าจะได้ใช้อยู่นะ น้องเรียกหมี ต่อไป ผมไม่นับแล้วนะว่าผมได้5ดาวกี่ตัวเพราะมัน25ตัวแน่นอนนะครับผม
わしにかなう者はおらん。
เฮ้ยแพนด้ามืดแพนด้ามืด เฮ้ยแพนด้ามืดแพนด้ามืด ทุกคนทุกคนแพนด้ามืดทุกคน ทุกคนผมได้แพนด้ามืดทุกคน จริงอ่ะ5 ดาวแสงมืดโอเค ตื่นเต้นดีใจมาก สกอร์แสงมืดไม่ใช่สกอร์การันตี5ดาวนะครับเดี๋ยว19ใบนะครับมาเปิดต่อกันเลย คุ้มละผมคุ้มละผมใจมาแล้วคุ้มละ เหลือ19ใบมา
びっくりした。でもショーはこれからだよ。
โจ๊กลมอีกแล้วครับผมโจ๊กลมซ้ำนะฮะ อยากได้จินมืดอ่ะขอจินมืดได้ไหมครับ ตัวอะไรครับ
ステージの主役はこの僕。
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เอาโจ๊ก ไม่เอา <laughs> มาทำไมโจ๊กน้ำโทษนะฮะขยะ อีก17ใบครับไป
みんな凍らせるぞ。
ขี้น้ำ ผมจำได้ขี้น้ำ เป็นเศษไป โอ้โหซ้ำไปแล้ว2ตัวนะครับผมขอตัวที่ยังไม่มีอ่ะขอตัวที่ยังไม่มี แสงมืดก็ได้นะแสงมืดก็ได้นะ
あなたは私が守ると誓おう。
อันนี้วาครับผมวาไคลี่ วาน้ำนะฮะ โอเคตัวนี้ได้ใช้นะครับผมวาไคลี่นี่เก่งทุกธาตุเลยนะครับผมอ่ะต่ออีก15ใบครับผมมา แสงมืดอีกตัวไปแสงมืดอีกตัวไป ตัวอะไร
俺の術を見破れるかい？
ใครวะ ลิงน้ำครับผมไม่มีฮะยังไม่มีตัวใหม่นะฮะโอเคผมมีลิงลมแล้วตัวนี้เป็นลิงน้ำนะครับผมโอเคอยู่ได้ตัวไม่ซ้ำก็โอเคแล้วนะครับจะได้พลิกแพลงการเล่นได้นะ มา ปึ๊บ
ステージの主役はこの僕。
โอ้โจ๊ก โจ๊กน้ำอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god ไม่เอาโจ๊กเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นมา แสงมืดมาครับแสงมืดมาเร็ว
風は水に勝つ。それが自然の理よ。
โอ้บีดมอง ตัวที่2ฮะเป็นธาตุใหม่นะครับตอนแรกได้ธาตุน้ำมานะ อันนี้ก็ธาตุลมนะไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ
暴風が吹き荒れるだろう。
อายุอันนี้โพล่าครับผมธาตุน้ำโอเคไม่ซ้ำ บะ เหลืออีก11ใบครับผม
みんな凍らせるぞ。
ขี้น้ำอีกแล้ว สงสัยได้ปั้นแล้วมั้งเนี่ยขี้น้ำเนี่ยฮะ2ตัวแล้วนะครับก็คือซ้ำมาตัวเนี้ยตัวที่3แล้วนะครับขี้น้ำอีก10ใบสุดท้ายครับผม10ใบสุดท้ายนะก็ให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนมา ขอตัวเด็ดๆเก่งๆ
見るな、
เฮ้ยใครอะ
忘れられなくなるぞ。
เฮ้ยอีฟิตลม ตัวนี้เป็นตัวที่เท่แต่ผมว่าไม่น่าได้ปั้นนะอีฟิตลมเนี่ย อีก9ใบครับผมมา
ずっとそばにいるって約束して。
ใครอ่ะ อ๋ออันได น้ำด้วยนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยดีใจเพราะว่าในภาคสกายเลน่ามันเป็นตัว4ดาวนะไม่ค่อยดีใจ
風が私たちを守ってくれるわ。
ไอ้ลม ล่มลม น่ารักอยู่นะครับ เก่งไหมไม่รู้แต่น่ารักให้10
風は水に勝つ。
ซ้ำนะฮะ บิสมองนะบิสมองลมเหลือ6ใบนะครับผมโอเคยังไม่ใช่5แสงมืดอีกตัวได้ไหมขอแสงมืดอีกตัวสวยเลย
あんたの魂を燃やし尽くしてやるよ。
ถ้าจะเผาวิญญาณของจะเคียวไฟครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่เก่งในหน้าสมัยแรกๆนะฮะตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เลดออกไปโดนแสงมืดสักตัวนะอีกตัวหนึ่ง
これはあなたに捧げる歌。
เงือกน้ำ เงือกน้ำไม่น่าเก่งนะ เงือกที่เก่งที่สุดคือเงือกมืดนะฮะ
銃と剣があれば
อ่านโจรสลัด
どこへでも行けるぜ。
ธาตุลม อยากได้แวมลมอ่ะยังไม่ได้แวมลมเลย อีก3ใบครับผมใบ3ใบสุดท้ายนะฮะ3ใบสุดท้าย
ここにいるから
ใครอ่ะ
大丈夫よ。
โอ้อันไดไฟ ไม่อยากได้เลยตัวเนี้ย
恐れるな。
กลับมาแล้ว ว่าไฟ มีแล้วครับผมซ้ำนะครับ ใบสุดท้ายครับผมการันตี5ดาวแล้วก็เป็นใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็มาดูกันว่าใครจะออกมาเป็นคนสุดท้ายนะครับผม รู้สึกไม่คุ้มเลยว่ะ มันคุ้มแหละแต่ว่ารู้สึกแบบมันควรจะได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงอะ
永遠に眠るのじゃ。
โอ้จินลมครับผมไม่ออกมาเป็นจินมืดวะ โอเคครับผมจินผมครบทุกสีแล้วนะขาดแค่แสงมืดนะ โอเคครับตัวสุดท้ายก็เป็นจินลมนะครับผมมาดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคแพ็คก็เด้งเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่ามีทุกธาตุเลยยกเว้นธาตุแสงนะตัวที่ผมได้มานะครับก็ อันนี้นี่นะครับทั้งหมดที่ได้มาซึ่งไม่นับตัว4ดาว1 2ไม่นับ4ดาว2ตัวนี้นะครับก็เป็น5ดาวที่ผมมีทั้งหมดใน ID นี้นะครับก็ที่ดีใจที่สุดเลยก็จะเป็นแพนด้ามืดนะครับผมขอบคุณมากๆที่มานะขอบคุณมากๆเลยแพนด้านะครับ ขอบคุณจริงๆที่มาใน ID นี้นะฮะไม่งั้นก็เหงาแล้วไม่งั้นผมเจ็บแบบผมบอกเลยผมเจ็บแบบบอกเลยเป็นสิ่งที่ทำให้วันดีขึ้นจากแพนด้ามืดนะครับขอบคุณมากนะฮะก็ดูเป็นตัวที่น่าจะใช้งานได้ด้วยนะครับผมเพราะ skill เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยดูเก่งดีนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยว ค่อยมานั่งไล่ทีละตัวว่าตัวไหนเนี่ยเอาไปทำอะไรดีนะก็เดี๋ยวจะคอยทำคลิปมาอัปเดตนะครับสำหรับใครที่อยากให้อัปเดต ตัวไหนก่อนก็พิมพ์เมนไว้ได้นะฮะส่วนโจ๊กเนี่ยดีนะธาตุไฟมันไม่ออกมาอีกตัวนึง <laughs> บีสมองอีกตัวนะฮะที่มันมา2ธาตุเลยก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะฮะหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่าอยากให้ทำเน้นส่วนไหนระบบไหนหรือไกด์แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับก็เจ็บๆไปพร้อมกันนะยังรู้สึกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เลยก็เจ็บตัวอยู่นะครับหนักหนักอยู่ สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ